ไปมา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 
บวงเบิดมาจับก็ได้มีเราแล้วปัดเอาให้เรานั่งใกล้เมียเราหน่อยแล้วให้เด้
ง่วงว่า
ก็เปลี่ยนกันแล้ว
เนาะ เข้ามาเข้ามา
เปลี่ยนกันชวนเปลี่ยนกันยังแล้วบ่วงเนาะมันหลายเลย
อืม
ไปไล่เบ้ใช่
ใส่แบ่
ไล่เบ้กินมาตัว
เดี๋ยวว่าปันกันกินกินยามันแล้วเชียว
ปันเบแน่เนาะ
งานที่แบ่งกัน
โอ้
มานั่งแม่
แบ่งแบ่งแบ่งเนาะ
มาสิเว้า
อ่า
ตัวท่านนั่นท่านเนาะ
เจ้าว่าฮอดเวลากินข้าวเลยไปไล่แบ่ไล่งัวบ่
แล้วยังหมักเนาะ
เลี้ยงแบ่
มันเข้าไปยามาเตงอยู่ฮะ อ่ะ
อันนี้ก็บ่ได้กินเท่เลย มันจะคอยอีกนะแม่ก็เทิงได้
ใช่ไหม
ปาดแค่ยังผ่านอยู่
น่ะ พ่อแม่อยู่ที่ทางหลัง
เราสบายดีแล้ว
โอ้สบายดีหลายเอาบ่เอาบ่
มาได้สามเตือเลยได้
เอาสบายดีจ้ะ
นั่งเบิ่งบ่ได้คือนั่งกินแน่เนาะ
มาเด้อมาเด้อข้านำกันเด้อ
เขาหากินสองคำหนึ่งได้เราเข้าไปกินเหีย
โดย
เอาอะไรเจ้ามาผดว่าเราออกเลย เจ้าหน้าไปถ่วงเรา อืม
ยันแมนอยู่
จ้าละ
อืม
จังแหลไอ้วันนั้น
ปาทางข่าว
ไอ้วันนั้นนี่จังแหล
คือในเราเห็นมาที่ได้มีห้องวิชาอย่างเราเอาน้ำหลังเอง
เออ
อืม
ต้องค่อยกลัวแน่
อืม
มีไหนผู้ผู้ตื่นผู้ตื่นพิษก็มีไหนผู้เหียนมีไหน
คิดทำนี้อะไรมันบ่มีเนาะ
เห็นเห็นโยผู้เฒ่านะ
ได้ยังเนาะไม่ใช่
อืม
แต่ก็
อะไรอ่ะ
มี
อ่าเถอะพี่น้องเนาะ
ว่าเห็นเห็นแต่เฒ่านึงยังว่าตื้อเราว่า
เอาเอ้ยได้ได้กินแล้วเด้อ
กินข้าวหลายคนนี่อย่าสูดมือได้เราอ่ะ
เห็นบอกว่าเจ๊
อืม
มือมือยุบตอนได้เราอ่ะ
เอาเอ้ยแน่จะคำหนึ่ง
เห็นบ่
ลองบอกเพิ่น
เออ ผู้เฒ่าน่ะไปสูดปั๊บเรา
เออ
ได้ได้
เฮ็ดรถขาไก่ขาหนึ่งนั่นเราอ่ะเห็นบ่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่าทามาโดนพอสมควรพี่น้องเนาะสมุงไป อ่าถือว่าฮอดเวลาแล้วบัดนี้เนาะ อ่าเพิ่นเอิ้นกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าเถอะ เอาคนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะกับพบเพาะกับช่อง YouTube อ่าน้องผัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะเอามาพบมาพ้อกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ น้องๆเพิ่นพากัน กินข้าวพี่น้องเนาะ อ่า อ๋อโธ่เอ้าสบายดีเด้อสัมพุทธเด้อสบายดีทุกคน น้องไซละน้องขวด เออได้แล้วแล้วบ่ เออมีหยังแน่อันนี้ ฮะ
มือก่อน
อ
อ่าเอาชิดก่อนื
มเออบ่าวจิตเรากำลังไปเอิ้นภรรยาเราได้เนาะ
อ่าเราก็จะกินพร้อมกันเลย
แน่น
กินพร้อมกัน
อืมใช่บ่ได้มารวมตัวเบิดนี่บ่ บ่ได้กินบ่อนเดียวกันบ่ อ๋อ โดย อ๋อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมีหยังแน่นี่ ค่อยเบิ่งก่อนค่อย บ่มีฮอดอาหารสิงโตนี่เนาะ
อันเอาแม่อะไรหวังมาเด้อ
ก้อยลาบต้มเนาะอ๋อโทษเบิ่ง เห็นแล้วก็หิวข้าวเลยบัดนี้เนาะเลาะเบิ่งก่อนเลาะเบิ่งก่อน คอยหาบนตั้งกล้องคอยโอ้ยพอดีเลยนี่นะนี่เออ เนาะ เออเขาได้บนตั้งกล้องเขาได้กินน้ำแล้ว
มือเด้อ
อืม
กินน้ำกัน
โอ้ อ่าโธ่
ได้ก่อน
มีก้อยปอกก้อยปลาอีกอ่า ไผเฮ็ดนี่น้องพลอยบ่ น้องพลอยบ่โซสีมือนี่ ไผสาเหตุ เออ ฮะ ว้าวไปเจ้าดังร่มกูข่อยอยู่กี่นี่ <laughs> มาเอาเราคอยเฮ็ดว่ะ โอ้ย <laughs> อืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ล้างมือก่อนบัดพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่ได้กินข้าวน้ำเพิ่นแต่โดนนี่ได้นี่พี่น้องเนาะ อืม เบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ อ่าโธ่เบิ่ง
ก็ได้
อืม มีก้อยปูก้อยปลาน้ำเนาะ
คิดมันบ่เขาการหรือว่าได้
อืม จังว่าแล้ว อ่าพอดีเลยขอได้บอลกลางกล้อง
ตีมาก็ได้จากบาท
บ่บ่ตกตีเนาะ
โอ้บางเนี่ยจับจับเช่อ่านเทียนยังนะ
อืม
ตีหมาผมว่า
ตีมาก็ได้จากบาทเด้อ
ตีหมา
นี่
นะบ่
ไปได้คุณอีกแล้วเนาะ มามา น้ำได้ป่ะ
คันตกนี่พอแก้วอันชื่อควายใหม่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หมวยจะได้ตกมา
ฮะ เห็นอยู่ อืม มามาซูนนี่พอแห้งเนาะ
เบิ่ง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 คอยคอยชำระให้เลย
อืม
มีแต่หมาแต่แมว
อืมลายกระดอเนาะ
แล้วทางนี้มาดู
มามา
อืม
อืม
มาแม่บาจิตยังทันได้มาบ่ฮะอ่ะเอาติดข่าวถือไป
ยังยังยัง
เชิญมาเลย อาการเลี้ยวไว้
มา
อืม
เออ
เอาพี่น้องเอ้ย
มามามาเจ้าขอจะมากินลองเบิ่ง
เดี๋ยวหน่อย
นะ
บรรยากาศ
ไป
กินข้าวเบาเวียงแล้วบ่กล้าอัน
เอา
เราเห็นกล้องแล้วบ่กล้ากินแล้วบาดนี้เนาะ
ไปดีเด้อ เผื่อว่าเผื่อว่าเช็ดคำใหญ่ๆอยู่
บ่มีเด้อแม่เด้อ
เออนางรถบ่บางดอกมันสูงอยู่
อ่า ค่อยค่อยบ่จะบ่ได้มีแต่ตู้ๆค่อยคาลำทั้งนั้นทั้งเป็ดทั้งป่า
แต่คลำ
มันบ่ตกบ่บ่ชนเอาลงลง
พอดี เอาถือไข่ต้มมาอยู่อยู่บ่รถ
โอ้ บ่บ่บ่แล้วบ่แล้วจ้ะ
กินได้บ่ไข่ต้ม
ไข่ต้มได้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  เห็ดเลือดแตงแซ่บๆให้ จักบาท
เนาะ ต้องใส่ทองบ่จัดให้
ใช้สร้างพูดไปใช้สะ
เอาบวงเอาลูกอ่ะ น้ำบุกน้ำ
ข่าวสามัคคีมื้อนี้เนาะมันกินจะโดน
กินข้าวสามัคคี
ใช้บาจิตเด้
เลย กินน้ำจะโดนแล้ว
เดี๋ยวจะละมาจะละมาต่างมือ
ไปล้างมือ
ไหนยับยับให้เราบ่
รถต้องบาจิตบ่
ติดกันบ่เอาคางเขามันจังวิดกัน
ลายมาเด้อพ่อเด้อลายมาเด้อ แม่แม่
อืม
โอ้โยนเพิ่นลูก
เอาข้างเข้ามันจะ
เอาไป
กันลูก
ไปหน่อยไป
หมดกันบ่
ข่าวเจ้าบ่
ต้นเพิ่นกินข้าวเลย
ข้าวเด้พอกันบ่
โอ้ได้กินข่าวเจ้าแล้วนี่เนาะ
แม่กินเลยกินเลย อ่ะลูกอ่ะ
มีมาตั้งเลยเนาะ
วันวันฝนโยนฝน
นี่ลาบเป็ดเด้อ
เป็ด
ไปไปไป
ปลาในต้มในเรือตา บอกว่านะ ข้างในได้กิน
เออ
มามามา
พอเวลาครั้งแรกนี่เนาะ
อันนั้นได้ เนี่ยแบบเนี้ยแดงๆเนี่ย
ยังบ่ทันไปกินนะ
กดกดกดอ่า
ยับเข้ามา
มามา เอามามาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อสบายดี
ตั้งกองวะ
เนาะเพิ่นว่าสิกินข้าวใหญ่อยู่กิน
อ่าเอฟซีเบิ่งเด้
อ้าวจางพูดไปทางไหนบ้างเนี่ยเราดูได้
อืม
ไปเปิดน้ำบ่
แล้วอิ่มแล้วไปจัก
อิ่มไปที่อิ่มหน้ามันแหละ นั่นได้กินได้
ไปพี่น้องเอ้ย
เป็ดบ่อันนี้
น้ำเป็ด
เขา ตอนนี้ไม่ต้องปิดแล้ว
สบายแล้ว
ฝีมือไผเห็นนี่นุ่งสีทองบ่ อืมคือแซ่บอยู่หั่นเนาะ
สภาพจังไดเมียเนาะ
คำหนึ่งส่วนคำหนึ่งเลยเนาะ
เอาเรื่องไม่ข่าวว่า
เนี่ยใช่ครับ
ที่บักงาน
นี่เราได้ พี่กับนี่
นี่
อ่าฮะ
ให้บอกให้แล้วเนี่ย
ได้สั่งพูดไปทางไหนอ่ะ
เปิดน้ำ
โอ้ ไหลแบกข้าวสวน
จ้า
มาชาติระวังกินอาหารว่างเลยเนาะ
ลูกหลานเนี่ย
เดี๋ยวเลย
ย่างเช้าไม่ได้มาถึง
อืมมา
ว่าใครมาเรื่องทางผมผมไม่ ไม่ทำไม่ไม่ได้
แม่แม่กินแม่น่ะ
กินกินกิน
เจ้าของหมูกินมา
กินถูกกินข้าวถูก
จำปาเลยค่ะ
ไก่อย่าโดดใส่ได้
กินได้ดิ
ตกหันนะเพลง
โอ้ย
ไปกินข้าวแล้วแล้วพยายามมาชวนเด้อแม่ที่เขากินชวนแล้ว
แต่ข่าวชวนแต่
กินกันยามเด้อ
มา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 
ยามบ่ได้เลยอันแบกับมึงทัวมันกินมักกันคือกัน
มามา มามา
บวงเบิดมาจับก็ได้มีเราแล้วปัดเอาแล้วนางไอ้เมียเราหน่อยแล้วให้เด้เนาะ
เปลี่ยนกันแล้ว
เข้ามาเข้ามา
ชวนเป็นกันยามแล้วหัวเนาะมันหลายเลย ไปไล่เบ้ใช่
ใส่แบ่
ใส่เบ้กินมาตัว
ถือว่าปันกันกินกินยามันแล้วเชียว
ปันเบแน่เนาะ
งานพี่แบ่งกัน
โอ้
มาแม่
แบกเนาะ
มาสิว่า
ตัวท่านนั่น
เราว่าเวลากินข้าวเลยไปไหนแบ่ไหนงัวป่ะเลี้ยงแบ่
มันเข้าไปยามาเตงอยู่ฮะ
อันนี้ก็บ่ได้กินเท่าไหร่
มันยับเขาอีกนะแม่มาเทิงได้
ใช่ไหม
ปานแค่ยังผ่านอยู่
น่ะ พ่อแม่อยู่ที่ทางหลังสบายดีนะ
เราสบายดีแล้ว
โอ้สบายดีหลายเอาบ่เอาบ่
มาได้
สามเตือเลยได้
เอาสบายด
นั่งเบิ่งบ่ได้คือนั่งกินแน่เนาะ
ีจ้ะ มาเด้อมาเด้อข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวเด้ใช่
ได้แล้ว
เราไม่โดนเถอะ
ได้มันจะเวียงคุณ
เยอะด้วยค่ะ
ในทางให้สีแดงไง
หลายคนแซ่บเนาะ แซ่บกินหลายคนเนาะ
ยังอีก
ลูกชายจะได้
เอา
น้องดาว
เนาะ
เออมา
ก่อนเนาะ
ไป
อิ่มบ่
อ๋อไปอิ่มเอิญลงก่อนไป
อืมไปเถอะ
มากับมาบ่มากันยาเอิญก่อน
น้องจอยเปิดนะบอก
ไปไป
อืม พักกับเขาได้ได้ทางคนเนาะ
อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้ว
เอิญน้องดาว
โอ้สั่งผลอิ่มไว้
อีมันยังอีกเบอร์ครับ
โอ้
น้องสาว
แก้ว่าอิ่มสดับ
อยู่ไม่ที่ทางพูดถึงที่ยาเลยเลยเหรอ
ตอนอย่างคุณอย่างพี่แล้วมาเป็นระบบกี่เสือเขาหรอก เขาสิเกียเจ้าอ่ะ
ดอกเบี้ยเนาะ
พี่กระยาแล้ว
เขานี่นะอบก็ได้แล้วเนาะ
เสียงยาก
ก็เห็นมันหวานน้ำรวจลงเลยดิ
เป็นหยังจนเห็ดทุก
จุกระบะ
แล้ว
แม่
แต่
ตอนเลือดพี่ลูกก็แล้ว
ขั่วแล้วมั้งใส่เลือดมัน
สิ้นกระขัวแล้ว
เหมือนชิ้นกระดิบแล้ว
เอาตื่นมาไปน้ำปลาอย่าง
ไหวแล้ว ไหวแบบนี้
นั่นแหละ
หวานมากเลยปะ
มามันได้ยังไม่เกิดมา อ่ะได้ยังเกิดจ้ะ
ต้องบีบมะนาว
อ่ะ
งามัน
อ่าคำหนึ่งไป
นั่งเงียบเข้ามาทางพุทธจังหน่อยแล่นไปเด้อเลย
สองคำก็ไปเนาะอะไรนะเด้อเนี่ย
นั่งแล้ว
อย่ามาอย่ามา
เอาไม่ผู้ช่วย หายแล้วบัดนี้ยากแล้ว
มามาจากผู้ช่วย
นั่งเอาเนี่ยไปไม่คือนั่ง
แต่ได้ช่วยมาเลยค่ะ
อยู่บ่
ว่าจ้างให้ผู้ช่วย
อ่าจะนำไปที่ไพ่แน่จะนำไปไล่เบ้แน่จ้ะ
ไล่บันนี้ไปเลยบ่
คันไล่เบ้
มาแล้วเนาะ
บอกคันไล่เบ้นี่เรียบร้อยเบ้ อยากหายแล้วมันอยากเลย
อืม
กินก็ได้เนาะ
เอาเลยเพิ่นว่า
จะเอิญแล้วว่าเพิ่นเพิ่นจะนะ
เอายาเพิ่นไปกินดอก
เอาไปให้เลยเนาะ
เพิ่นไปกินเรื่อยเด้ให้เพิ่นเด้
ไปให้เพิ่นน่ะเด้
เออย่อเพิ่นแล้ว
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้มอดฮอดรถเพิ่นเลย
ไปหมดรถเลยได้
เป็นอย่างเป็นเรื่องเนาะ
เรื่องงานมาแล้วเนาะ เอานี่
บ่แก้วกินบ่ได้จักอย่างเนาะ บ่ได้หรอก เราเราบ่เรากินบ่ได้
กินจะกินบ่ได้ ปลากับปลานิลมัน
กระลำแบบกระลำของแซ่บเนาะ
ปลาเนื้อกระมัน
เป็ด ว่าเป็ดกับเป็ดมัน
แล้วกระมัน
มีแต่อย่างเดียวได้ประมาณเนาะไข่ต้ม
นาวแล้วมันส่ง
เอาใส่กับน้ำ
แนวหมอแนวหมอบอกว่าให้กินนาวเอาน้ำช่วยน้ำช่วยน้ำ
เล็บมาตกใหม่ สาว
เป็นที่กันได้
แม่เราหน้าเพื่อนมันเศร้า
แม่ผักนี่ไป
ใส่นาวเว้ย
น้ำไปกินน้ำมานี่
กินน้ำนี่ช่วยน้ำนี่เรา
ขึ้นหน้าอีกน้ำน้
ทำกินแล้วมัน
ำไปกินข้างหน้าก่อนเลยก่อนเนาะ
บ่ได้ให้ปลูกคนละแบบผมดำก็ไขมันก่อน
ไข่มัน
ไขมันเราเราเรียนที่เราวีเวียได้
เออ
เช่าได้เช่าก็เป็นในพอ
มีช่างแก้กินได้แล้ว
ไม่ได้ กินชิ้นยังทั้งกินหรอ เราปลาบ่ได้ได้หรอเรากินตลอด
เปลี่ยนไหม
เด้บัว
เอาละเปลี่ยนนะ มาช่องรถ
ทำบ่เปลี่ยนยันหายเนาะ แล้วบ่บาจะเหลือง
โอ้โหได้เนาะ
เราถึงเนาะเนี่ย
มาแม่
เอาเราเปิดจะนำมามาบ่ทัน จะหารถเราใส่อยาก หาเนาะ
บ่ได้
กินหลายคนนี่เนาะ
ไม่ได้อีกยังออกอันกินอันเข้ามาก่อน อันกินแล้วก็ออกแล้ว
ได้
เนาะ จะพูดมาหลังเนาะ
กินไปกินน้ำก็อิ่มเนาะ
เอาแถมแถมแถมถ้วยหนึ่ง
บ่เจ็ด
มาได้ไม่ได้
น้ำพูดแต่ว่าหายหายเลยนะ
เออ
แล้วเนาะ
ถ้าเบิดแล้วครับ
จ้างจ้างเราหากันมา
บ่ถามเราถามกันก็ได้ว่าบ่ได้แถมแถมบ่ได้แหละบ่ต้องแถมอ่ะ
บ่ทางพูดแทนได้แล้วอ่ะ
อ๋อแถมมันออกเราบ่เป็นเด้
บ่ได้เนาะ
ผิดวิชาแล้วแถมตื่มบ่ได้นะ เจ้าผิดผิดผิดวิชาตื่ม
เอาก่อนให้เอาไปไหม
บ่ได้ผมบ่เอาได้
แก้วบ่แก้ว หาย มันเตะกล้องไปแห้งเงินนั่นนั่นนั่น
ช่างคนมีวิชานี่เนาะ
ตื่มบ่ได้บ่
ตื่มบ่ได้
โอ้ยตื่มไม่ได้เรียนเรียนวิชาไปได้ตื่มบ่ได้เนี่ย
ผู้ช่วยเพื่อ
เออ ตายตายตาย
หลายคนนะ
ว่าเรียนตักตักตื่มมันออก
เอาเอาลองเอาวิชาเนี่ย
เอา
มันน้อยมันน้อยก็เลยให้เพิ่นกินช
เอาเติมมาเลยแล้วว่ะ
จังน้อยหมู่ที่
า
ของน้อยเดี๋ยวหมู่หมู่เฮ็ดหยอกเดี๋ยวเฮ็ดเอามาเติมรถแล้วล่ะเจ้าเนาะ
ไปเลยเนาะ
ไป
แต่
โอ้ยอาจ้า
ให้น้องจ้อย
บ่มีเลยมีมีผู้เฒ่าเพิ่นก็มีมีได้วิเรียนวิชาวิชา
บ่
น้องจ้อย
ตื้มบ่ได้อะนะ
บ่มีวิชาหยังให้เพิ่นกิน
อ่า
เว้า
ไม่เอาบ่
ไอ้น้องยังแล
มันมีมีมันมีเท่าหนึง้
วเว้า
เราเราเรียนวิชา กินข้าวหูหลายคนเนี่ยซูนมือบ่ได้เราอ่ะซูนมือเลยยุบตอนเราอ่ะ
อาหารน้อยนะลูกเอาไปได้เพิ่นมาตื้อมาเลยอยู่อายเนาะ
อ่า ซูนซูนมือซูนมือปรับโอ้ยเราอ่ะซูนมือบ่ได้ได้ผิดวิชาต้องเอาตอนก่อนเราอ่ะ
นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
<laughs> มีได้เท่าหนึ่งนะ
ถึงอินเนาะ
เออซูนมือบ่ได้ซูนมือจุดตอน
เอาเลยมาแต่ทางไหนนี่ผู้จัดการเพิ่นนี่
เสร็จ นี่นี่นี่
เอาแม่ผู้จัดการน่ะ
มาแล้ว
มามา
มาแล้ว
อิ่มไว้ขึ้นเลยกินข้าวไว้
แล้วไงลูกล่ะ
เนาะ
โอ้ยเลือดเป็ดมันหมดแหละ
โอ้
เลือดเป็ดเจ้าอ๋อลุงว่าจะเห็นเลือดเป็ดแล้วเจ้ากินน่ะ
ยผู้จัดการมาแล้วเจ้า อืม
เอ้า
เออ
ไป
ดาวมาบ่มื้อนี้กะ
อืม
ห้าก็เห็นนี่
เอาเลย
เอากินเออกินข้าวแน่
ไม่ได้โรงเรียนอยู่
อืม
เลิกเรียนบ่
ไปไปทำไป
มาไปไปกินข้าวแม่
อยู่เฮือนหญ้าได้นี่อายห้องน้าผู้เดียว
น่ะ
อืม
กินไปกินมาก็อิ่มเนาะ
กินข้าวแม่กินข้าวแม่
ลงลงเอาจอไข่
อืม
มาแม่ลูกล่ะ
ไปแม่ไปกินข้าวฮะ
กินข้าวแล้วบ่
ไม่ไม่ป่อนเดี๋ยวลูกนะ
อืมเออนะแม่
โอ้ยบ่กินจ้า
มันบุกินกะมันบ่มาเนาะ
ไป
เป็นคือเฒ่าแล้วเป็นอย่างนั้น
ไปว่าเท่า
ชื่อบ่
บ่
เออ
ทองจักไปชื่ออยู่ชายเป็น
เอาขึ้นแล้วก็ลงอายจ้ะ
อย่าง เนาะอย่างไร
เห็นบ่ หยาบเนาะ ตัวผู้อ่ะบ่ตัวผู้ตัวแม่
โอ้
ไม่สั่งหยังบ่แบบบ่ดูบ่แบบ
ดูกันมันเนาะ เอ้ยยาแล้วบ่อินนะ
เองไม่ได้เองนะเอาเลย
อิ่มไหมใช่
อ่ะพี่น้องนี่เนาะ
กินเลยเนาะ
ที่มันตึง
ยัน ยันนั่นน้องจ้อยเรากินคำใหญ่บ่ได้ไปปะเราก่อนป่านนี้เนาะ <laughs> ยันเราอาย
หมดแล้วก็ตกแล้วเนาะลูกยังคิดว่ายาดาแห้งแห้งต่อแห้งกระดูก
<laughs> เออ เฮิงหัว
ขมกขมมขมกขมม
เราบ่ได้ปากเลยวะ
ใส่อย่างเดียวเนี่ย
ใจอย่างเดียวละ
<laughs>
แต่ทางพุทธเวียอันถ่ายทอดวิชามนต์ตึงมาให้เด้
อืม
อย่อยเด้อ
ว่าเอามาเติมออกเลยเนาะ
อืม
ไปเฮียนเฮียนไปอย่างเฮียน
เราหากินสองคำหนึ่งได้เราเข้าไปกินเหีย
หน่อย
เอาอหลีเจ้าเอามาผดว่าเราออกเลย เจ้าหน้าไปถ่วงเรา
ผู้เจาะน่ะ
อืม
เจ้าชาละ
ยันแมนอยู่
อืม
จังเลยไอ้วันนั้น
ลาทางข่าว
ไอ้วันนั้นจังเลย
คือในเราเห็นมันจะได้มีร่วมวิชาอย่างเราเอาน้ำหลังเอง
เออ
<laughs>
ตื้อมาตื้อมา
เออ
อืม
ค่อยกลัวแน่
อืม
มีไหนผู้ผู้ตื่นผู้ตื่นพิษก็มีไหนผู้เฮียนมีไหน
ผิดนะมีอะไรเพิ่นบ่มีเนาะ
เห็นเห็นโยผู้เฒ่านะ
อืม
ได้ยังเนาะไม่ใช่แต่ไหน
แต่ก็ มี
อ่าโทษพี่น้องเนาะ
ว่าเห็นเห็นแต่เฒ่านึงยังว่าตื้อเราว่า
เอาเอ้ยได้ได้กินแล้วเด้อ
กินข้าวหลายคนนี่อย่าสูดมือได้เราอ่ะสูด
เห็นบ่บ่เจ๊
อืม
เอาเอ้ยได้ได้คำหนึ่ง
มือยุบตอนได้เราอ่ะ
แม่นบ่
ต้องบอกเพิ่น
เออ ผู้เฒ่าน่ะไปสูดปั๊บเรา
เออ
ตักมาให้หลายๆด้วย
เฮ็ดรถขาไก่ขาหนึ่งนั่นเราอ่ะเห็นบ่ไปสูดมือแล้วอ่ะ
ก็
ไปก็บ่กล้าสูดมือเราอ่ะนี่
เออ
เจ้าจะมาใช้
สูดสูดมาเราหักเอาเลยละ
เออ กินข้าวแล้วไปชุนมือกันเนาะ
เออไปสูดมือกัน
เออ
ไปสูดมือแล้วพิษวิชาเรา
เบิ่งบัดนี้เฮาก็สิเอาวีซ่าเจ้าไปใช้เฮากันเวลากินข้าวเวลาคนนี่
วิชาที่ก่อน
เต็มมาเลย
เออ
เขาสิเว้าเขาสิเว้าลัดไว้โลดไผชุนมือแหละอัน
ตอนมัด
ระวังว่าสิ
ตอนมัดได้เนาะ ตอนนั้นเราอ่ะ แต่แต่จริงเรา
เออ
เราเราขึ้นจึงได้ขาไก่ได้เราว่า
ใครแต่มันบ่มีวีซ่าอันชุนมือปึ๊บเลย
ออก
ฮือพระเขาเลยเนาะ เอาแบบบ่ได้กินเลยเด้ แต่บ่มีวีซ่านั่น
กินน้ำเกลือกิน
อืม
ให้บอกบ่จิตบอกบัดบ่
กินโลดเป็นไง
เฮ็ดหยังอายุมีอยู่
อืมบ่าวจิตกับบ่าวเวียงยังบ่ทันออกได้ผู้เนาะอ๋อ แซ่บแฮงนะเนาะ
รวมน้องได้เลย
อ่าโธ่เอา น้องเอ้ยเนาะ เออจ้อยท่วงเพิ่นเพิ่นสิออกบ่ได้เด้เนาะเพิ่นบ่ท่วงดอกฮะ ยัง
ใจแท้เกลือ
โอ้ยมัน เออมันเบิดแหละจักสิกินอะไร หยอกซื่อๆอิ่มแล้วอิ่มแล้วโอ้ย ออกแค่เจ้ากะ
เอาเย็นวีซ่ามุนทั่ว
แล้ว
ว่าว่าได้พอดีเลยเนาะพอดีพอดีแท้
เออ
พอดีแท้พอดีหมดเออ
อืม
เห็นเห็นหลายกันบ่ได้
โอ้น้องทัวน้องสลามาอีกเลย โอ้
มุนตื้มบัดนี้เอ้า
ตื่นปึ๊บออกปับมาเลย เช็ด เด้อตื่นปึ๊บออกปับมาเลยฮะ
มุนตื้มบัดนี้ไผมีมุนตื้ม
เออ
เติมได้เลยเหรอโจ้
อืม
น้องคิดเออ
กูแล้ว มีแต่ทั้งข้างน้องจ้อยอยู่แล้วสิ อันนั้นแล้วบัดนี้
เออบ่ได้แล้ว
เออ
ลง
แมน
ลงเลยว่าแล้วน่ะ อย่าเพ้อมันว่า
อืม
เพ้อเกี้ยง ไอ้คนลายมันมันมักหมุนเขามาสบายดีเลย
อืม
กินเลยคนเลย
มันกำลังออกกล้องเนาะ
หน่อยเวอร์
เพิ่นกับเพิ่นผู้หนึ่งไงฮะเนาะ
เออเรื่องแล้วมันว่า
เออ
เออดังเลยเนาะ เอ๊ยยังดีกล้องกล้องตุสิตมาเลยหลันรถเพิ่นมาไหม
เอ อ
อ่ามันถือถือกับตุสิตเด้แต่สบายดีทุก
อืม
นำตุสิต
อืมเบิ่ง
ตุสิตที่เห็นเขามาเอาเนี่ย มา
นั่นแล้วเฮาจังว่า
มาปรับเมื่อปรับเนาะ
แม่น เฮาเห็นเพิ่นอยู่บ้านนั่นน่ะพุ่นหน้าหัวครัวพู้
ทางไกลทั้งมาผู้ระวังเด้อ
ไผอันนี้ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือว่าอิ่มแล้วบัดนี้เอาจบคลิปมาได้บัดนี้เนาะขอบใจหลายบ่แก้วใครเลี้ยงนกถ้วยทองแล้วเนาะอ่า
โอ้ยทองแล้วเรื่องเนี่ย
อืมเอาให้เฮือนแล้วไปไว้ซะเนาะเฮือนแล้วนี่ย่านได้เห็นล่มงัวคือว่าวอีหลีเบิ่งทรงนี่เนาะ
ล่าง ล่างคงราคาเพิ่นเริ่มล้มล้มอยู่ดอก
อ่า อืม
อยากงัวเผากับวืด
อ่า เออในตลาด
ในตลาด
เอาสิ้นแบะคือสิ้นงัวติ
โดยกินงัว
มีเบิดได้เนาะงัวควายเนาะ
มีเบิด โดย
ตีแต่
อันนั้นเป็นเนี่ยหรอ
หมักควายก็เอาควาย
อืม เอาควาย <laughs> เออ
หมักหมูเอาหมู
พอตู้นี่ได้จัง
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาก็ถ่าจะกินอย่างเดียวเฮาก็เนาะโอ้เจ้าของเฮือนเราเราเราอยากเฮ็ดต่อได้หาเราว่ากินแล้วเราเฮ็ดโลดเราว่ะ เออเราจะเนื้อเราบ่แล้วฮะ
วันนี้วันนี้วัวจะทำแล้วเนาะ
แม่น ไว้เด้อไว้เด้อเราว่ะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถือว่ากินข้าวสามัคคีมื้อนี้เนาะโดนๆสิได้เห็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย อ่าน้องปะไซก็ว่าได้กินข้าวน้ำเพิ่นแต่โดนๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ จักว่า ห่วยพี่น้องเนาะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเนาะเริ่มเฮ็ดเฮือนน้องชายหละเฮือนน้องจ้อย อ่าหากได้กินน้ำเพิ่นอีกมื้อนี้เนาะก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องพี่น้องสุดท้ายนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี